สวัสดีครับ Carcamkorea dot com นะฮะวันนี้มารีวิวตัวกล้อง F ห้าสิบ นะฮะขนาดเล็กนะครับ อันนี้ต่อ อันนี้ต่อเข้ากับส่วนของ GPS นะฮะ นี่นะครับ ต่อเข้ากับ GPS จะเป็นจุดตัวนี้ฮะ ซึ่งจะสามารถทำให้กล้องนะฮะ บันทึกส่วนของความเร็วแล้วก็เส้นทางได้นะครับผม นี่ครับ นี่คือครบชุดของเขานะฮะ ขนาดเล็กมากนะครับผม ขนาดเล็กจริงๆ แล้วถ้าเกิดเราต่อกับ GPS ด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่าการทำงานของ GPS เขาจะเป็นยังไงนะครับผม
นะฮะ การติดตั้งฮะเราให้เรากลับทำการโหลดตัว โปรแกรมตัว Viewer ก่อนนะครับ จะเป็น Thinkware ตัวนี้ครับ หลังจากโหลดเสร็จนะฮะในเว็บไซต์ thinkware dot com เลยนะครับ แล้วก็ทำการ install นะครับ ก็จะได้เป็นโปรแกรมนี้ขึ้นมา หลังจากนั้นให้เราเสียบ memory เข้าไปในกล้องนะครับ ถอด memory ของกล้องออกมาเสียบไปที่คอมพิวเตอร์นะครับ หลังจากนั้นเปิดโปรแกรมขึ้นมาได้เลย นะฮะก็จะขึ้นเป็น โปรแกรมขึ้นมานะฮะ เดี๋ยวผมขยายเต็มจอ โปรแกรมนี้จะบอกอะไรบ้างนะฮะ ก็คือเวลา record มันก็จะมีส่วนของถ้าเกิดจับกล้องจับ GPS ได้ มันจะได้ส่วนของความเร็วแล้วก็เส้นทางที่รถวิ่งด้วยนะครับ มาดูก่อนนะครับว่าภาพเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ อันนี้กล้องได้บันทึกเปิดเป็นโปรแกรมด้านข้างจะมีส่วนของ continue นะฮะ แล้วก็ parking continue คือการขับขี่ทั่วไปนะครับ เปิดมานี่คือภาพปกติ เพื่อเราจะดู map กล้องจับ GPS ได้นะฮะ แล้วโน้ตบุ๊กที่เปิดต้องมีอินเทอร์เน็ตด้วย เข้าไป กดกดเครื่องหมายลงนะฮะ มันจะบอกเลยเป็นจุดที่ รถวิ่งนะฮะ เดี๋ยวซูมมาให้ดูใกล้ครับ นะครับ สังเกตนะฮะ ก็จะเป็นจุดเป็นเหมือน Google Map เลย แล้วเกิดรถวิ่งเร็วๆ มาดูกันครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ครับเห็นไหมมันก็จะเลื่อนตามจุดเลย มันจะรู้เลยว่ารถคันนี้วิ่งไปที่ไหนมาบ้างนะฮะ เราสามารถซูมได้นะฮะ ซูมออกได้นะครับ แล้วก็ซูมเข้าได้ มันก็จะเลื่อนไปเรื่อยนะครับ เนี่ยครับ เป็นจุดที่รถวิ่งไปนะฮะ แล้วมาดูส่วนของความเร็วนะฮะ ก็จะมีความเร็วขึ้นด้วย ตรงซ้ายล่างของโปรแกรมจะมี ความเร็วบอกนะฮะว่ารถวิ่งที่ความเร็วเท่าไหร่ นี่ครับ ความเร็วก็จะบอกด้วยนะฮะ ส่วนของ GPS ตรงนี้นะฮะ เราสามารถ ปรับได้ด้วยว่าจะให้เป็นแบบ Satellite นะฮะ ก็จะเป็น เป็นเหมือนของจริง Google Map เลยครับ เป็นว่า ถนนอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็เป็นแบบนี้เลย แล้วก็ นี่ฮะ เราสามารถดูได้เลยว่ารถเลี้ยวไปทางไหนบ้าง เหมาะสำหรับ จะติดตามดูว่าใครเอารถเราไปใช้ฮะ วิ่งไปที่ไหนมาบ้าง อันนี้เหมาะมากนะฮะ นี่ดีมากเลย ครับผม โอเค ส่วนของโปรแกรมก็ประมาณนี้ครับ ในส่วนของ GPS นะฮะให้ใช้กัน ก็ถ้าใครสนใจตัว Thinkware สามารถสั่งซื้อได้ที่ Carcamkorea.com ครับผม ขอบคุณมากครับ